สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง จากนี้ไปขอเชิญรับฟังการให้สัมภาษณ์จากท่านชนชื่นบุญญานุสาสน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ในประเด็นการปรับลดราคารับจำนำข้าวจากตันละ 15,000 บาท เป็นตันละ 12,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ จากมติคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบให้มีการปรับลดราคารับจำนำข้าวเปลือกจาก 15,000 บาทต่อตัน เป็น 12,000 บาทต่อตันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป ท่านมีการชี้แจงกับส่วนราชการผู้ประกอบการโรงสี แล้วก็ทางพี่น้องเกษตรกรอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็เรียนท่านผู้ฟังแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวราชบุรีโดยทั่วไปนะครับว่า หลังจากที่ได้มี มติคณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบให้ปรับ โครงการรับจำนำข้าวเปลือกนะ ลงเนี่ยนะครับดังที่พวกเราทราบโดยทั่วไปเลยว่ายังยิ่งการปรับเกี่ยวกับเรื่องของราคานะครับแล้วก็จำนวน ปริมาณข้าวที่เกษตรกรแต่ละรายเนี่ยสามารถจะไปจำนำได้เนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าเป็นที่สนอกสนใจของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป ในเรื่องนี้เนื่องจากรัฐบาลเห็นว่าจะมีผล ในวงกว้างนะครับจึงได้แจ้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ได้มาทำความเข้าใจกับผู้ที่เกี่ยวข้องในจังหวัดนะดังนั้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับทางจังหวัดก็ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องนะซึ่งประกอบด้วยส่วนราชการต่างๆที่มีหน้าที่ เกี่ยวกับเรื่องจำนำข้าวนะครับ แล้วก็กลุ่มบุคคลที่ 2 ก็ได้เชิญท่านนายอำเภอทุกอำเภอมานะครับกลุ่มบุคคลที่ 3 ก็เชิญ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเช่นนายกอบตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กลุ่มที่ 4 ก็เชิญตัวแทนเกษตรกรมานะครับอันที่ 5 ก็เชิญทางผู้ประกอบการโรงสีมาแล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเชิญมาก็คือเรื่องของสื่อมวลชนท้องถิ่นของเรานะครับ ผมก็ได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบเกี่ยวกับเรื่องสาระสำคัญ ของโครงการรับจำนำข้าวที่เปลี่ยนแปลงไปสรุปก็คือว่า รัฐบาลเนี่ยมีความจำเป็นนะฮะที่จะต้องปรับโครงการรับจำนำข้าว นะ ลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราคานะครับโดยผมอยากจะเรียนพี่น้องเกษตรกรว่า ระดับราคาที่ปรับลงเนี่ยนะครับเช่นข้าวเปลือกเจ้า 100% เนี่ยนะครับก็ปรับลง เหลือตันละ 12,000 บาท ข้าวเปลือกเจ้า 5% นะครับเหลือตันละ 11,840 บาท ข้าวเปลือกเจ้า 10% เหลือตันละ 11,680 บาท ข้าวเปลือกเจ้า 15% ตันละ 11,360 บาท ข้าวเปลือกเจ้า 25% ตันละ 11,040 บาท ข้าวเปลือกปทุมธานี1นะวงเล็บ42 กรัมเนี่ยจะเหลือตันละ 12,800 บาท ข้าวเปลือกเหนียว 10% เมล็ดยาว 42 กรัมเหลือตันละ 12,800 บาทแล้วก็ข้าวเปลือกเหนียว 10% เมล็ดสั้น 40 กรัมเหลือตันละ 12,000 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของราคา อันที่2ก็คือปริมาณนะครับปริมาณจำนำข้าวเนี่ยก็ให้จำกัดวงเงินรับจำนำข้าวของเกษตรกรแต่ละครัวเรือน จากเดิมที่ไม่จำกัดวงเงินเป็น ไม่เกินครัวเรือนละ 500,000 บาทนะครับเริ่มมาแต่วันที่ 20 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ เรื่องระดับราคาที่ผมกล่าวในตอนต้นเนี่ยก็จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับจนกระทั่งสิ้นสุดโครงการรับจำนำข้าว ปี 5556 นะครับก็คือ 15 กันยายน 56 นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนเนี่ยเรื่องราคาก็เป็นอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็เรื่องของจำนวนที่พี่น้องเกษตรกร จะรับจำนำได้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ข้อความที่ผมกราบเรียนเนี่ยก็ได้สื่อสารไปยัง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างที่ผมได้กราบเรียนตอนต้นแล้วนะครับ อันที่สองที่เราพยายามจะขอให้ทางอำเภอต่างๆทำก็คือว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยท่านนายอำเภอมาฟังการชี้แจงที่จังหวัดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้ว ก็ได้ขอให้นายอำเภอเนี่ยกลับไปประชุมชี้แจง นะผู้ที่เกี่ยวข้องในระดับอำเภอเช่นเดียวกันโดยความหมายแบบเดียวกันซึ่งขณะนี้ทุกอำเภอก็ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่3ที่เราได้แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือว่าจะมีการตรวจ พูดง่ายๆคือตรวจสต็อกข้าวกันแล้วกันนะครับตรวจโกดังอ่ะ ที่โกดังในตอนนี้แต่ละโรงสีก็จะมีโกดังอยู่2ประเภทประเภทที่1ก็คือเป็นโกดังของโรงสีเองที่ไว้สำหรับเก็บข้าวตอนที่รับจำนำมาแล้วอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะมีบางโรงสีที่เขาเนี่ยทำเรื่องโกดังกลางด้วยนะโกดังกลางหมายถึงว่าก็จะรับฝากข้าวโดยทั่วไปได้ไม่เฉพาะโรงสีของตัวเองอาจจะเป็นโรงสีอื่นๆที่มีโกดังไม่พอก็เอามาฝากไว้ที่โกดังกลางได้นะครับ ก็จะตรวจ ทั้งสองประเภทนี้ก็คือโกดังของแต่ละโรงสีกับโกดังกลางก็จะเริ่มตรวจตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ตามที่ได้ติดตามข่าวก็ตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายนเป็นต้นไปก็จะมีทีมตรวจโกดังแบบนี้จากส่วนกลางลงมาตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับการตรวจโกดังนี้เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นเพราะว่า รัฐบาลเนี่ยมุ่งหวังให้ผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องโกดังไม่ว่าจะเป็นโกดังโรงสีแล้วก็โกดังกลางเนี่ยก็จะต้องเก็บข้าวนะที่รับจำนำมาจากเกษตรกรไว้เพื่อที่จะรอคำสั่งจากรัฐบาลในการสีแล้วก็ส่งต่อไปนะก็อาจจะมีโรงสีบางโรงที่อาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอันนี้ผมหมายถึงว่าภาพรวมโดยทั่วไปนะครับ ไม่ใช่หมายถึงจังหวัดราชบุรีของเรานะครับก็อาจจะมีโรงสีบางโรงที่ไม่ได้ประพฤติ ตามนี้นะครับอย่างที่เราได้ฟังข่าวเช่นจังหวัดภาคกลางตอนบนนะบางจังหวัดก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้ซึ่งถ้าผู้ที่ทำแบบนี้ก็จะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายโดยเคร่งครัดนะครับก็จะมีการตรวจ เรื่องนี้ไปนะครับอันนี้ก็เป็นหลักใหญ่ใจความที่เราพยายามจะสื่อให้พี่น้อง เข้าใจ เหตุผลความจำเป็นที่รัฐบาลได้ใช้เป็น เหตุผลหลักในการปรับ โครงการรับจำนำข้าวนะฤดูการผลิต 55/56 เนี่ย รัฐบาลใช้เหตุผลสำคัญก็คือรัฐบาลเนี่ยต้อง มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องรักษาสมดุล นะรักษาสมดุลคำว่าสมดุลก็เหมือนกับตาชั่งนะครับก็ต้องดูตาชั่งซ้ายกับตาชั่งขวาให้เหมาะสมกันนะครับสมดุลก็คือการชั่งน้ำหนักระหว่าง แต่ละฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็คือรัฐบาลก็ต้องดูเรื่องของ ราคาตลาดโลกนะครับซึ่งตอนนี้ราคาตลาดโลกเนี่ยก็มีความผันผวนมากนะครับรัฐบาลก็ต้องเอาราคาข้าวในตลาดโลกเนี่ยมาประกอบการพิจารณาด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาตลาดโลกที่ข้าวไทยจะต้องแข่งขันกับข้าวต่างประเทศอย่างเช่นข้าวของอินเดียข้าวของเวียดนามเนี่ยระดับราคาของเราเนี่ยก็ต้องเป็นระดับราคาที่สมเหตุสมผลเหมาะสม ไม่อย่างนั้นเวลาเราไปขายในตลาดต่างประเทศเนี่ยเราก็จะขายลำบาก ถ้าระดับราคาของเราเนี่ยไปสูงกว่าประเทศที่เป็นคู่แข่งในเรื่องการส่งออกข้าวมากนะเพราะฉะนั้นอันแรกรัฐบาลก็ต้องเอาราคาตลาดโลกที่เป็นจริงในปัจจุบันเนี่ยมาประกอบด้วยอันที่สองที่รัฐบาลมีความจำเป็นอย่างยิ่งก็คือรัฐบาลจะต้องรักษา วินัยการเงินการคลังของประเทศ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะครับรัฐบาลต้องมีหน้าที่ในการบริหารเงินงบประมาณแล้วก็ทำให้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยในภาพรวมเนี่ยไปได้ อันนี้เป็นด้านหนึ่งที่รัฐบาลต้องคำนึงอีกด้านหนึ่งรัฐบาลก็ต้องคำนึงถึงรายได้ของพี่น้องเกษตรกรหรือชาวนา ที่จะสามารถเพียงพอต่อการยังชีพหรือการเลี้ยงดูครอบครัวเพราะว่าอาชีพของเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวนาเนี่ยก็เป็นอาชีพที่เราต้องใช้แรงกายแล้วก็ การลงทุนมากมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชาวนาลงทุนลงแรงไปแล้ว มีรายได้ไม่คุ้มกับ สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปเกษตรกรก็คงจะอยู่ยากเพราะฉะนั้นการรัฐบาลก็ต้องเอาน้ำหนักของการที่จะยกระดับฐานะรายได้ของเกษตรกรชาวนาเนี่ยมาประกอบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่ผมพูดเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลใช้ประกอบในการตัดสินใจก็จึงเป็นที่มาที่ไปของการปรับโครงการ รับจำนำข้าวอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบนะครับ
และในที่ประชุมเมื่อวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมากับทางจังหวัดนะคะ ด้านของผู้ประกอบการโรงสีหรือว่าตัวแทนเกษตรกรที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
อันแรกนะครับก็คือเอาปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะครับก็คือว่าในช่วงที่ระดับราคายังไม่เปลี่ยนเนี่ยนะครับก็คือใช้ 15,000 บาท ต่อตันเนี่ยนะครับในประเภทข้าวเปลือกเจ้า 100% เนี่ยนะครับ ก็มีความกังวลกันว่าในช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรจะ เอาข้าวไปจำนำเป็นจำนวนมากเนื่องจากรู้อยู่แล้วว่า30 มิถุนายนเนี่ยระดับราคาจะเริ่มเปลี่ยนไป ก็อาจจะมีปัญหาในวันท้ายๆนะครับก็คือวันที่28 29เนี่ยถ้าเกิดว่ามันคับคั่งมากมันก็จะไปเกี่ยวข้อง กับเรื่องของการออกใบประทวนซึ่งจะเป็นเอกสารสำคัญที่พี่น้องจะเอาไปขึ้นเงินที่ธนาคารธกส.เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ได้ฝากให้ทางโรงสีแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องว่าให้รีบประชาสัมพันธ์พี่น้องเกษตรกรว่าถ้าเป็นไปได้ในช่วงนี้ยังพอมีเวลาเหลืออยู่อีกบ้างนะครับขอให้พี่น้องเกษตรกรเริ่มทยอยเอาข้าวไปจำนำที่โรงสีอย่าไปรอจนถึงวันที่28 29ซึ่งเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของการออกใบประทวนนะครับอันนี้ก็ทุกคนทุกฝ่ายก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของข้อกังวลใจของพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเกี่ยวกับเรื่องระดับราคาที่รัฐบาลได้ลดลงมานะครับอย่างที่กราบเรียนโดยทั่วไป ก็ฟังดูพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศก็จะมีความกังวลใจเหมือนกันใน2อย่างอย่างที่หนึ่งก็คือว่า เป็นไปได้ไหมที่รัฐบาลจะยืดการปรับลดราคาอย่างที่เรียนให้ทราบเนี่ย ไปจนกระทั่งสิ้นสุด ฤดูการ จำนำปีนี้ก่อนฮะฤดูการจำนำในปีนี้ก็จะสิ้นสุดวันที่15 กันยายนนะครับก็ขอให้ยืดเวลาออกไปก่อนได้ไหมหรือว่าถ้าสมมติในกรณีที่ ยืดเวลาไปไม่ได้ก็ขอให้พิจารณาในเรื่องเกี่ยวกับระดับราคาที่ได้เคยประกาศมาแล้วอาจจะขยับขึ้นไปเป็นเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปนะครับซึ่งผมคิดว่าข้อกังวลใจ2ข้อเนี่ยก็จะเป็นข้อกังวลใจที่คล้ายๆกันในบรรดาเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะครับ ในเรื่อง สิ่งต่างๆเหล่านี้ขณะนี้รัฐบาลก็คงจะ กำลังพิจารณาอยู่นะครับผมก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้รอฟังนะ สิ่งที่รัฐบาลจะได้พิจารณามา ด้วยเหตุด้วยผลนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนว่ารัฐบาลก็คงไม่นิ่งนอนใจแล้วครับต่อ ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าเหตุผลสำคัญที่รัฐบาล นี้นะครับใช้เป็น เหตุผลสำคัญในการทำโครงการรับจำนำข้าวเปลือกก็คือต้องการที่จะยกระดับรายได้ของพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าข้อกังวลใจนี้ทางรัฐบาลก็คงจะกำลังจะพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลอยู่นะครับ
ท่านผู้ว่าคะในช่วงที่ผ่านมานั้นมีข่าวว่าโรงสีในบางจังหวัดนะคะมีการปรับลดราคารับจำนำข้าวเหลือ 12,000 บาทแล้วจึงทำให้พี่น้องเกษตรกรได้รับผลกระทบหรือว่าความเดือดร้อนเมื่อนำข้าวไปจำนำนะคะในส่วนของจังหวัดราชบุรีเองเนี่ยเรามีข้อเท็จจริงในเรื่องนี้อย่างไรบ้างแล้วก็มีมาตรการในการป้องกันปัญหาเหล่านี้อย่างไรคะ
ผมเรียนยืนยันเลยนะครับข่าวนี้ถ้าออกมาจริงแสดงว่าไม่จริงครับ ไม่จริงนะผมเรียนยืนยันไม่มีโรงสีไหนที่ใช้ราคาอย่างนี้นอกจากโรงสีที่ อะไร ทุจริตต่อชาวนาก็แล้วกันนะครับซึ่งชาวนาก็ต้องอย่าไปเชื่อนะครับระดับราคาแบบนี้มีผลตั้งแต่วันที่30มิถุนายนเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นโรงสีเนี่ยเขาจะมาบอกว่า ขอใช้ราคา 12,000 ตั้งแต่วันนี้เลยเป็นไปไม่ได้ถ้าโรงสีเหล่านั้นทำจริงนะครับผิดกฎหมายด้วยนะครับ และอีกอย่างผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ของอคส.ที่ประจำอยู่ที่โรงสีที่เขาร่วมโครงการก็คงไม่ปล่อยให้ โรงสีทำแบบนี้ได้เพราะว่าโรงสีไม่ใช่ทำได้ด้วยตัวเองมันไม่ใช่การที่ชาวนาเอาข้าวไปขายกับโรงสีโดยตรงอันนี้มันต้องผ่านระบบหรือกระบวนการการจำนำข้าว ซึ่งก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ของทางราชการก็คือเจ้าหน้าที่ของอคส.เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้น แบบนี้ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในเรื่องของกระบวนการจำนำข้าวนะครับนอกจากว่าไปซื้อขายกันโดยตรงไม่ผ่านกระบวนการจำนำข้าวอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งพี่น้องเกษตรกรก็ต้อง สดับแต่ฟังข่าวสารแต่ว่าด้วยกระบวนการจำนำข้าวนี้ไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้ครับ
ท่านผู้ว่าคะหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมชี้แจงกับทางผู้ประกอบการโรงสีและก็ผู้แทนเกษตรกรนะคะเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาทราบว่าท่านได้เดินทางไปตรวจโรงสีที่อำเภอบ้านโป่งด้วยผลเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็ไปตรวจโรงสีแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านโป่งนะครับก็เพื่อจะไปดูว่า กระบวนการรับจำนำข้าวเนี่ยยังดำเนินการไปตามปกติหรือไม่นะครับก็ไปดูแล้วก็ยังเห็นว่าพี่น้องเกษตรกรก็ยังทยอยนะครับเอาข้าวมาจำนำที่โรงสีที่ผมว่านี่นะครับแล้วก็ทางโรงสีก็ยังดำเนินการตามปกติอยู่ต่อไปนะครับก็เรียนยืนยันว่า ขณะนี้นะจนถึงวันนี้นะครับก็กระบวนการรับจำนำข้าวในจังหวัดราชบุรีของเราก็ดำเนินการไปตามปกติไม่มีอะไรสะดุดหยุดลงนะครับก็เรียนยืนยันพี่น้องได้ว่าเอาข้าวไปจำนำได้ตลอดเวลานะครับ
และท้ายนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีมีอะไรที่อยากจะฝากเพิ่มเติมไปยังพี่น้องเกษตรกรชาวนาหรือว่าผู้ประกอบการโรงสีในพื้นที่จังหวัดราชบุรีบ้างคะ
ครับพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวนานะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปของจังหวัดราชบุรีนะครับพวกเราตระหนักดีว่านะครับ ผู้ที่ทำอาชีพทำนานะครับหรือว่าชาวนาเนี่ยเป็นกระดูกสันหลังของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดราชบุรีของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีการเพาะปลูก พืช ด้านการเกษตรเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือแม้แต่การปศุสัตว์การประมงก็ตามเพราะฉะนั้นถือว่าอาชีพเกษตรกรรมอาชีพของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยทุกหมู่เหล่าเนี่ยเป็นอาชีพที่มีบุญคุณต่อชาวราชบุรีแล้วก็เป็นอาชีพที่มีบุญคุณต่อคนไทยแล้วก็ชาวโลกโดยทั่วไปนะครับก็ขอแสดงความชื่นชมกับท่านผู้ประกอบอาชีพด้านนี้ด้วย สำหรับพี่น้องชาวนาเนี่ยในระยะนี้เนี่ยผมคิดว่าท่านก็คงจะมีความวิตกกังวลใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของระดับราคา ข้าวตามโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลที่เปลี่ยนแปลงไป ก็อยากจะขอร้องและก็วิงวอนพี่น้องชาวนาทุกท่านนะครับว่าถ้าท่านมีความคิดความเห็นอะไรเนี่ยท่านสามารถแสดงออกได้ แต่ว่าความคิดความเห็นนั้นเนี่ยผมอยากจะ เรียนท่านว่าขอให้อยู่ในหลักการ ของเหตุและผลนะครับข้อกังวลใจของท่านเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของระดับราคาเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลตระหนักอยู่แล้ว เนี่ยก่อนที่รัฐบาลจะออกนโยบายอะไรก็ตามเนี่ยพี่น้อง รัฐบาลก็ต้องเอาปัญหาความทุกข์ร้อนของเกษตรกรเนี่ยมาชั่งใจดูนะครับแต่เมื่อรัฐบาลได้ตัดสินใจแล้วก็คงจะเป็นการตัดสินใจที่ประกอบด้วย เหตุผลต่างๆนะครับเพราะนั้นถ้าท่านจะมีการเคลื่อนไหวอะไรต่อไปเนี่ยผมอยากจะขอร้องให้ท่านว่าให้อยู่ในกฎกติกาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือผมอยากให้ท่านเคารพ ในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายของบ้านเมืองเพราะว่าบ้านเมืองเราเนี่ยเราจะอยู่ได้อย่างสงบร่มเย็นเนี่ย ก็ต้องอาศัยกฎหมายเนี่ยเป็นตัวหลักนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ขอให้เคารพกฎหมายแต่ว่าปัญหาความเดือดร้อนของท่านเนี่ยท่านสามารถสะท้อน ออกได้ไปถึงรัฐบาลนะครับจะสะท้อนผ่านนายอำเภอก็ได้จะสะท้อนผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้พวกเรายินดีที่จะรับฟังท่านอย่างเต็มที่นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีเกษตรกรหลายกลุ่มที่เวลามีเดือดร้อนก็มาแสดงออกผ่านนายอำเภอผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ขอท่านสองอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือว่าขอให้เคารพกฎหมายนะครับแล้วก็อันที่สองก็คืออยากจะให้เคลื่อนไหวหรือแสดงออกเนี่ยโดยใช้สติปัญญาโดยใช้หลักการเหตุผลผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้รัฐบาลได้รับทราบข้อกังวลใจของท่านอยู่แล้วแล้วก็คงจะพิจารณา ข้อเสนอของท่านด้วยดีครับ
ขอขอบพระคุณท่านชนชื่นบุญญานุสาสน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะ ท่านผู้ฟังคะ โครงการรับจำนำข้าวนั้นเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ซึ่งมีเจตนารมณ์สร้างราคาขายข้าวอย่างเป็นธรรม เพิ่มรายได้ ลดภาระหนี้สินให้กับชาวนา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ